อ่าขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นไปแล้วครับผมตัวที่สอง ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วสนุกนั่น ทีเดียวขึ้นเลยฮะตัวนี้ ขึ้นง่ายเลยตัวนี้ โอ้โหโอ้โหขึ้น โอ้โหขึ้นเลยหัวอีกไปแล้วขึ้นเลยหัวไปแล้ว อ่าต้องหมุนหมุนหมุนกลับหมุนกลับโอ้โห โอ้ถ่ายไม่ถูกเลย ไปนู่นแล้วครับ ให้น้องวัดวิ่งให้ อ่าอ่า ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วทีเดียวขึ้นเลย อ่าให้น้องวัดเอาลง โอ้โหเล่นลมดีมากตัวนี้โอ้โหเล่นลมดีมากเลย เล่นลมดีมากเลยครับ
นมเหลืองถั่วหมด
โอ้โหเล่นลมดีมากเลยฮะโอ้โหหัวไม่ปักเลยฮะโอ้โห เล่นลมดีมากตัวนี้โอ้โหโอ้โหเซียนว่าวนี่นน้องวัดน้องวัดเป็นคน เอาว่าวลงให้วิ่งด้วยเอาลงด้วยโอ้โหมาตรงนี้เลยมาตรงนี้มาตรงนี้แล้วโอ้โหไม่ลงไม่ลงไม่ลงขึ้นไปไหมอีกโอ้โหขึ้นไปอีก โอ้โหจุฬาเหินฟ้าสันติเหินฟ้าโคราชครับผม โอ้โหโอ้โห ไม่ลงไม่ลง ยังไม่ยอมลงยังไม่ยอมลงยังไม่ยอมลง โอ้โหว่าวสันติเหินฟ้าครับผมโอ้ยไม่ลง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  โอ้โหเสียนจริงๆเลย โอ้โหโอ้โหไม่ลงไม่ลง การเอาว่าวลงของเซียนวัด โอ้โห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 ไม่ลงโอ้โหโอ้โหฝีมือจริงๆเลย โอ้โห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 จับโอ้โหจับเขาได้ด้วยโอ้โหสุดยอดโอ้สุดยอดเลยจะสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย สัมภาษณ์หน่อยทำไมเก่งจังเลย โอ้ระดับอาจารย์เลยเอาว่าวลง โอ้โหเป็นไงบ้างตัวนี้สัมภาษณ์หน่อย สัมภาษณ์เซียนหน่อยฮะเป็นไงตัวนี้เป็นไงบ้าง
ผมว่ามันหนักหัว
หนักหัวไปนิดนึงอะขนาดหนักหัวมันยังไม่หัวปักไงนะ โอ้โหเดี๋ยวไปอีกนิดหน่อยครับผมนี่เซียนว่าบอกว่าหนักหัวนิดนึงฮะ ขอบคุณมากครับผมที่ติดตามฮะว่า จุฬาสันติเหินฟ้าโคราชครับผม ก็ลงมาพอดีโอเค โอเค โอ้โห สุดยอดตัวนี้เป็นไงน้องไอ้ตัวนี้เป็นไงบ้าง
ซิ่งครับ
โอ้โห หัวไม่ปักเลยนะ เล่นลมนี้มากเลยโอเค โอ้โหตัวนี้สุดยอดครับผมว่าวสันติเหินฟ้าจุฬาโคราชครับนี่ทีเดียวผ่านเลยนะฮะ ผ่านด้วยนะครับ